โหงวเฮ้งดีมีอนาคตเด็กปั้นพี่เอฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่อั้มพัชราภา เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองสำหรับเด็กปั้นอีกหนึ่งคนของพี่เอศุภชัย อย่างน้องมอสหรือว่าที่ร้อยตรีกฤติเดชภูภัทราวุฒิที่ตอนนี้เรียนจบนายร้อยตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมเดินหน้ารับงานแสดงแบบเต็มตัว โดยเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาน้องมอสได้ไปไหว้สวัสดีพี่เอที่บ้าน และได้เจอกับพี่อั้มซุปตาของคนทั้งประเทศ และทั้งคู่ได้ถ่ายรูปร่วมกันด้วย งานนี้เรียกเสียงฮือฮาหลายคนชื่นชมน้องมอสว่าอนาคตไกลแน่นอน เพราะโหงวเฮ้งดี หล่อคม และอ่อนน้อมถ่อมตนสุดๆ